สวัสดีครับ วิธีเช็คดูนะครับว่าเครื่องสแกนของเรานะครับ ระบบอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อไหมนะครับ แล้วสัญญาณได้ออนไลน์หรือเปล่านะครับหนึ่งเลยนะครับ คือให้มาดูที่ ด้านบนนี้นะครับ ที่เป็นรูปจอคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับ คือถ้าขึ้นเชื่อมต่ออยู่นี้นะครับ ก็คือแสดงว่าสายแลนเราใช้ได้ เรายังเชื่อมต่อได้อยู่นะครับ ถ้าขึ้นเป็นกากบาทนะครับ คือจะไม่สามารถใช้งานได้ แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวแท่งตัวนี้นะครับ ถ้าระบบไม่ออนไลน์นะครับ รูปโล่จะขึ้นเป็นกากบาทแบบนี้ นะครับ วิธีเข้าไปเช็คหรือจะทำให้ออนไลน์นะครับหนึ่งให้เข้าเมนูก่อน นะครับ กดตัวนี้เข้าเมนู จากนั้นนะครับมาเมนูที่เขียนคำว่าตั้งค่าการสื่อสารครับ กดเลื่อนมาเลย นะครับกดเลื่อนมา จากนั้นครับมาเมนูที่เขียนว่าการตั้งค่า Network นะครับ กดเข้ามาครับ อันนี้จะเป็นเลข IP ที่เราเซตไว้นะครับ เดี๋ยวให้ลงมาตรงคำว่า DHCP ตัวนี้ แล้วทำการกดเปิดให้เป็น on นะครับ สังเกตนะครับ อันนี้ผมเปิด on และเลข IP จะเปลี่ยนไปนะครับ เสร็จแล้วให้กด ESC ออกมาให้สุดเลยครับ ให้สังเกตนะครับ เมื่อเราเปิด DHCP แล้วนะครับ รูปโล่ตรงนี้จะไม่เป็นกากบาทนะครับ จะเป็นรูปโล่แล้วนะครับ เพราะว่า เครื่องสแกนนะครับ ได้ทำการหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตเจอแล้วนะครับ ให้ทำการกดเข้าเมนูเข้าไป นะครับ มาที่ตั้งค่าการสื่อสารอีกทีนึง นะครับ ผมเสร็จแล้วมาที่การตั้งค่า Network นะครับ เลื่อนลงมาที่ DHCP ครับ ที่เรากดเปิดไว้นะครับ จากนั้นให้เรากดปิดนะครับ และให้เรามากรอกตรง IP address gateway DNS ตามที่เราเปิดแล้วแจ้งขึ้นมานะครับ หรือ IP address จะเป็นเลขที่ fix ไว้ก็ได้ขอให้อยู่ในวงเดียวกัน จากนั้นกด ESC ออกมาให้สุดครับ ลองเช็คดูเนี่ยครับ สัญญาณยังใช้ได้ปกตินะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเช็คอินเทอร์เน็ตว่าสามารถเชื่อมต่อได้ไหมแล้วระบบออนไลน์หรือเปล่านะครับ ในกรณีที่เราได้เช็คสัญญาณและทำการตรวจเช็คระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดตรงนี้ยังไม่หายนะครับ เบื้องต้นที่เราทำไปตะกี้นะครับ ที่เครื่องสแกนนะครับ จะมีรูรีเซ็ตอยู่ด้านข้างนะครับตัวนี้หาอะไรแหลมๆจิ้มไปทีนึงครับ แบบนี้ จิ้มเข้าไปแล้วออกนะครับ เครื่องสแกนก็จะดับไปนะครับ รอติดขึ้นมาเหมือนเป็นการ reboot เครื่องใหม่นะครับคือเครื่องจะทำการรีเซ็ตแล้วเปิดติดขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองดูว่าด้านบนได้ทำการเชื่อมต่อไหมนะครับ เดี๋ยวสังเกตดูนะครับ ตอนนี้เป็นกากบาทอยู่นะครับ อันนี้ผมจิ้มรีเซ็ตไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตรงนี้กากบาทหายแล้วครับ ก็คือระบบมาออนไลน์ปกติสามารถใช้งานได้ปกติครับ